ไกด์เพลง คอยหมอใจ หัวใจพี่ปน ทุกคนร้นบนเปลวไฟ นางน้ำตาไหล จากไขเทียนหล่นโรยราแผลเป็นที่ใจ ข้างในใครจะรักษา เหมือนดังโดนฟ้าผ่า ลงมาพายใจตม หัวใจพี่ปวด ช่วยตรวจนวดให้กินยา สงสารเมตตาเถิดนะยายสารสม เป็นหมอช่วยหน่อย อย่าปล่อยให้ใจระทม มาระงับความตม คืนคมให้มันหายไป โอ้แม่คุณคนสวย มาช่วยผมด้วยเอาบุญ ขอชดใช้แทนคุณ ที่คุณเกื้อหนุนจุนใจ ยอมเป็นทาสรับใช้งาน ฟาดบ้านร้างจานทำได้ ปวดเมื่อยนวดให้ก็ไหว รับใช้คนนายผมนี้ สาวใดมารับ มาจับจองเป็นเจ้าของ คนไข้ใจมองตรมตรอมคงหายทันที เชิญที่คนงาม สอบถามอาการผมนี้ มารักษาใจพี่ คนดีไม่ต้องกินยา เลย โอ้แม่คุณคนสวย มาช่วยผมด้วยเอาบุญ ขอชดใช้แทนคุณ ที่คุณเกื้อหนุนจุนใจ ยอมเป็นทาสรับใช้งาน ฟาดบ้านร้างจานทำได้ ปวดเมื่อยนวดให้ก็ไหว รับใช้คุณนายผมนี้ สาวได้มารับ มาจับจองเป็นเจ้าของ คนไข้ใจมองตรมตรอมคงหายทันที เชิญที่คน งาม สอบถามอาการผมนี้ มารักษาใจพี่ คนดีไม่ต้องกินยา เลย